ส่วนเรื่องต่อไปที่จะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมคะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะแต่ว่าโดนแจ้งความเพราะว่าหลอกเด็กวัย
ครับ
สิบสาม ปีไปกระทำอนาจารในห้องพักแฟลตตำรวจมีนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สองนายด้วยกันก็เลยทำให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีต้องสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะคะแล้วก็มีคำสั่งนายหนึ่งก็โดนย้ายอีกนายหนึ่งนี่ก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
ครับหลังจากที่ผู้เสียหายนะครับก็เป็นนักเรียนนะครับชั้นม หนึ่ง เอ นะครับอายุ สิบสาม ปีนะครับพร้อมด้วยผู้ปกครองเนี่ยก็เดินทางนะครับไปแจ้งความกับตำรวจนะครับบอกว่าถูกตำรวจยศดาบตำรวจนะครับสภ.เมืองปราจีนบุรีกระทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดวันจันทร์ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีก็ลงนามคำสั่งนะครับให้ดาบตำรวจพันธพัฒน์ยวงสะอาดธนาผู้บังคับหมู่งานสืบสวนตำรวจภูธรปราจีนบุรีออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจากถูกกล่าวหานะครับว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงจนถูกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนและก็ถูกตั้งข้อหาด้วยนะครับว่าพาเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบสาม ปีเพื่อไปกระทำอนาจารแล้วก็พาเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบสาม ปีไปจากบิดามารดาผู้ปกครองดูแลนะครับโดยในฝั่งของดาบตำรวจพันธพัฒน์นะครับก็เข้ามามอบตัวเพื่อที่จะต่อสู้คดีโดยยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนนะครับก็เลยนำตัวไปยื่นคำร้องฝากขังผลัดแรกต่อศาลจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะพลตำรวจโทธเนศพินเมืองงามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองยังลงนามให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีก็คือพันตำรวจเอกสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ไปปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองขาดจากต้นสังกัดเดิมแล้วก็ให้อยู่ในการควบคุมกำกับดูแลของผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสองมีกำหนด สามสิบ วันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างเต็มที่แล้วก็จะไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบความบกพร่องกับร้อยเวรสิบเวรที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนที่เกิดเหตุด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเข้าไปค้นในห้องพักของดาบตำรวจพันธพัฒน์ยวงสะอาธนาที่ชั้นห้าของแฟลตตำรวจด้วยเพราะว่ามีการพูดถึงยาที่ให้เด็กกินไม่ทราบว่าเป็นยาอะไรแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ตัวยามาแล้วนะคะกำลังอยู่ระหว่างส่งตรวจรอผลการตรวจค่ะและทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวดาบตำรวจพันธพัฒน์ส่งตัวให้กับแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรไปตรวจสอบร่างกายหาหลักฐานแล้วจากการที่ตรวจสอบปรากฏว่าเห็นตรงบริเวณริมฝีปากซ้ายด้านล่างเป็นแผลถูกกัดด้วยส่วนนักเรียนที่ถูกกระทำอนาจารนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะพูดคุยสอบถามกับทางผู้ปกครองว่าจะสามารถดูแลน้องต่อไปได้หรือไม่อย่างไรถ้าเกิดดูแลไม่ได้ก็จะส่งต่อให้กับหน่วยงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ดูแลต่อก็ต้องเยียวยาจิตใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ